Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn ถ้าคุณเห็นรูปของกินที่เน่าบูดราขึ้นจนแทบจะมีหนอนมากินเนี่ย คุณคิดว่ามันทำให้ความอยากอาหารของคุณน้อยลงไหมฮะ แต่เชื่อไหมครับว่ามีแบรนด์หนึ่งที่เขาใช้รูปอาหารขึ้นรา และเพิ่มยอดขายได้หลายเท่าตัว มากกว่าการจัดโปรโมชั่นลดราคาซะอีก สวัสดีครับ ผมแน็กนะครับ และนี่คือ Fusion Podcast ผมจะพูดถึงแนวคิดต่างๆ ในการพัฒนาตัวเองและเล่าสรุปมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องการตลาดสุดขั้วแปลกแต่ขายดี เพราะว่าคนเข้าใจชัดเจน แต่ก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องเรานะครับ ได้ใน 3 2 1 ขอบคุณครับเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คืองี้ฮะ เมื่อตอนประมาณต้นปีก่อนเนี่ยแบรนด์อาหารฟาสต์ฟู้ดชื่อดังที่ชื่อว่า Burger King เนี่ยเขาได้ออกโฆษณาตัวใหม่มา ซึ่งเราอาจจะไม่เคยเห็นโฆษณาตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาเจาะจงไปที่อเมริกาเนาะแต่ว่าไอ้โฆษณาตัวนี้เนี่ยมันสร้างความฮือฮาให้กับคนนะ ทั้งในวงการธุรกิจแล้วก็ลูกค้ามากมายก็แบบตกใจกับโฆษณานี้เลยนั่นก็คือเบอร์เกอร์ขึ้นราฮะ Burger King เนี่ยเขาได้ปล่อยวิดีโอโฆษณานะครับเป็นคลิปสั้นๆ ของการตั้งไอ้เบอร์เกอร์ Whopper ของเขาเนี่ยไว้เฉยๆครับ วางไว้ 34 วันน่ะ วางไว้จนน้ำแห้ง กลายเป็นก้อนแข็งๆนะฮะแล้วก็มีราขึ้นบูดเต็มไปหมดเลย เอาเป็นว่าเบอร์เกอร์ทั้งอันเนี่ยแทบจะกลายเป็นสีขาวเลยครับคือแบบมีราขึ้นเต็มไปหมดเลยฮะ และ Burger King เนี่ยก็แปะไอ้รูปเบอร์เกอร์เน่าเนี่ยไว้ทั่วทุกที่เลย ทั้งในหนังสือพิมพ์ สถานีรถไฟ ป้ายรถเมล์แล้วก็บนโซเชียลมีเดียต่างๆ ทีนี้คนก็ตกใจเลยครับว่าแบบมันทำอะไรของมันวะใช่ไหมเป็นร้านขายเบอร์เกอร์ แต่ว่านำเสนอภาพเบอร์เกอร์ตัวเองเน่าเนี่ยมันแปลกๆใช่ไหมมันไม่มีความน่ากินเลยแถมยิ่งทำให้ความอยากอาหารเนี่ยน้อยลงไปอีก แต่สุดท้ายแล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะ แคมเปญนี้กลับประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากครับ คือนอกจากยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างถล่มทลายแล้วเนี่ยพวกเขายังเรียกความสนใจจากผู้คนมากมายได้ด้วย ซึ่งนั่นเป็นจุดประสงค์หลักของแคมเปญนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วไงฮะ แคมเปญนี้ไม่ใช่แคมเปญเพิ่มยอดขายครับ แต่ว่าเป็นแคมเปญเพิ่มการรับรู้แบรนด์ เป็นแคมเปญสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ในสายตาลูกค้าครับ โดยกลุ่มลูกค้าของพวกเขาเนี่ยคือวัยวัยรุ่นถึงผู้ใหญ่ แล้วก็เน้นไปที่คนที่ใช้อินเทอร์เน็ตและก็โซเชียลมีเดียครับ ซึ่ง เขาก็ทำได้เยี่ยมมาก เพราะว่าหลังจากที่โฆษณาออกไปเนี่ยก็มีคนพูดถึง Burger King เนี่ยเต็มไปหมดเลย มีทั้งคนแชร์ใน Facebook คนแชร์ใน Instagram แล้วก็รีทวิตรวมกันเนี่ยแล้วหลายพันล้านการมีส่วนร่วมครับ และพวกบล็อกเกอร์กับเว็บข่าวดังๆ ก็เอาเรื่องนี้ไปเขียนเต็มไปหมดเลย และเว็บพวกนั้นเนี่ยก็มีกลุ่มลูกค้าของตัวเองอีก หมายความว่าไอ้ภาพเบอร์เกอร์เน่าของ Burger King เนี่ยได้ถูกแพร่กระจายไปและมีคนเห็นอย่างถล่มทลายครับ ก็คือบอกเลยว่าประสบความสำเร็จอย่างมาก แต่ประเด็นคือแล้วที่คนเห็นเยอะๆเขาเห็นอะไรล่ะถูกไหม เขาอยากจะสร้างภาพลักษณ์แบรนด์ไม่ใช่เหรอแล้วภาพลักษณ์ที่จะนำเสนอคือภาพลักษณ์อะไรอ่ะเบอร์เกอร์ขึ้นราเหรอใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับ ภาพลักษณ์แบรนด์ที่ต้องการจะสื่อคือเบอร์เกอร์ขึ้นรานี่แหละเพราะว่า สิ่งที่เขาต้องการจะบอกเราคือเบอร์เกอร์คิงนั้นเนี่ยเป็นเบอร์เกอร์ที่ healthy ครับ การโชว์เบอร์เกอร์ขึ้นราแบบตั้งกล้องค้างไว้ให้เห็นต่อหน้าแบบชัดๆเลยเนี่ย เป็นการแสดงออกที่ชัดเจนว่าวัตถุดิบของเบอร์เกอร์คิงเนี่ยเป็นของสดครับไม่ใส่สารกันบูดไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีผสมอาหารผงชูรสหรือว่าเคมีเจือปนอะไรเลยเป็นเบอร์เกอร์ล้วนๆที่ดีต่อสุขภาพครับแล้วมันก็จะขึ้นราเมื่อวางทิ้งไว้อย่างที่อาหารทั่วไปควรจะเป็นถูกไหม ซึ่งนี่ก็เป็นข้อความที่สื่อสารได้อย่างชัดเจนมากครับ ผู้คนก็รับรู้ถึงข้อความนี้ทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เบอร์เกอร์คิงเนี่ยดีขึ้นในพริบตาเลย กลายเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ด healthy ที่นำเสนอผ่านเบอร์เกอร์เน่าที่ขึ้นราฮะ <laughs> แปลกไหม แต่ที่เจ๋งไปกว่านั้นคืออะไรรู้ไหมครับ โฆษณานี้ได้ถูกวางแผนได้ถูกคิดวิเคราะห์มาและออกมาได้อย่างถูกจังหวะมาก เพราะว่าโฆษณานี้นอกจากจะสร้างภาพลักษณ์แบรนด์เรื่องความ healthy แล้วเนี่ยยังสามารถโจมตีคู่แข่งอย่างรุนแรงในเวลาเดียวกันครับ เพราะเพียงแค่ประมาณเดือนเดียวก่อนที่เบอร์เกอร์คิงจะออกโฆษณานี้มาเนี่ยมันได้มีข่าวดังที่อเมริกาครับเกี่ยวกับลุงคนหนึ่งที่เขาเก็บเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลล์ไว้ในกระปุกเนี่ย <laughs> เป็นเวลา 20 ปี ไม่รู้เก็บทำไมใน 20 ปี ไม่รู้ว่าลุงแกลืมหรือว่าอะไรหรือว่ามันอยู่ในกระปุกที่บ้านลุงเนี่ย20 ปีครับ และพอเปิดออกมาดูเนี่ยความน่าทึ่งคือเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลล์เนี่ยหน้าตาแทบจะเหมือนเดิมเด๊ะเลยครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปมีแค่ความแห้งเท่านั้นแต่ไม่มีราขึ้นไม่มีสัญญาณของความบูดเน่าอะไรเลยด้วยซ้ำ ทำให้คนตั้งคำถามถึงสารเคมีและวัตถุกันเสียของแมคโดนัลล์กันอย่างมากครับแล้วก็สร้างความตื่นตระหนกสร้างความกังวลต่อสุขภาพนะครับของผู้คนทั่วไปจากการกินฟาสต์ฟู้ดนะเพราะว่าฟาสต์ฟู้ดก็เป็นสิ่งที่เขากินกันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วโดยเฉพาะในอเมริกาเนาะ หลังจากนั้นเบอร์เกอร์คิงก็ออกโฆษณานี้มาพอดีเลยครับ บอกได้เลยว่าจังหวะเหมาะเพงมากใช่ไหมได้ทั้งภาพลักษณ์แบรนด์แล้วก็ได้โจมตีคู่แข่ง ซื้อใจลูกค้าไปพร้อมๆกัน นี่เป็นเคสตัวอย่างที่น่าสนใจมากครับ การทำโฆษณาแบบนี้เขาเรียกว่า dramatic demonstration หรือว่าการสาธิตแบบสุดขั้วครับจำไว้เลย มันคือการที่เราแสดงอะไรสักอย่างเนี่ยให้ผู้ชมของเราได้ดูเนี่ยแบบเวอร์มากๆแล้วก็เกินความจำเป็นมากๆครับ เพื่อที่เราจะแสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เราต้องการจะสื่อเหมือนกับการที่เบอร์เกอร์คิงเนี่ยวางเบอร์เกอร์ทิ้งไว้เดือนกว่าๆให้ราขึ้นเนี่ยแหละฮะ คงไม่มีใครทำจริงๆถูกไหม แต่มันก็สื่อความหมายชัดเจนได้เลยว่าไม่มีสารกันบูด การนำเสนอแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับยกตัวอย่างเช่นเครื่องดูดฝุ่นของแบรนด์ Quantum Vac เนี่ยเขาเคยโฆษณาพลังการดูดของตัวเองเนี่ยโดยการเอาเครื่องดูดฝุ่นของเขาครับมาดูดลูกโบลิ่งที่ผูกติดกัน2ลูก คือเอาเครื่องดูดฝุ่นไปจ่อและดูดปุ๊บแล้วมันก็ติดกับเครื่องดูดฝุ่นแล้วเขาก็ยกขึ้นมาได้ครับโดยที่ลูกโบลิ่งเนี่ยลอยขึ้นมาเลย แล้วก็ยังมีเครื่องปั่นอเนกประสงค์ของแบรนด์ Blendtec นะครับที่เขาโฆษณาโดยการโยนลำโพงบลูทูธลำโพงบลูทูธ Alexa เนี่ยโยนลงไปในเครื่องปั่นนะครับแล้วก็ถูกปั่นจนละเอียดเป็นผง พอนึกถึงในชีวิตจริงเนี่ยคงไม่มีใครเอาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยไปดูดลูกโบลิ่งหรือเอาเครื่องปั่นน้ำผลไม้ไปปั่นลำโพงถูกไหมฮะ แต่การสาธิตแบบนี้แสดงให้เราเห็นชัดเลยว่าเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยดูดแรงสะใจมากแล้วเครื่องปั่นนี้ก็แข็งแรงใบมีดคมและไม่น่าจะพังง่ายๆ นี่คือการสาธิตแบบสุดขั้วครับเป็นอีกหนึ่งวิธีการนำเสนอที่น่าสนใจมากๆที่ผมเอามาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันนะครับเผื่อเวลาเราจะเอาไปโน้มน้าวให้ใครเชื่อในสิ่งที่เราต้องการจะสื่อหรือว่าแบบจะไปแสดงให้คนดูว่าสิ่งนี้มันดียังไงหรือสิ่งที่เราพูดมันน่าเชื่อถือยังไงอาจจะใช้วิธีการสาธิตแบบสุดขั้วให้เขาได้ดูกันนะครับเพื่อเป็นการจี้จุดเป็นการแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเราต้องการจะสื่ออะไรนะครับให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้น ทีนี้ใครเคยเจอการนำเสนอสาธิตแบบสุดขั้วเนี่ยอันไหนอีกก็เล่ากันมาได้นะครับหรือว่าใครเคยใช้เทคนิคนี้ด้วยตัวเองก็มาคอมเมนต์เล่ากันให้ฟังหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนรอบข้างได้ดูนะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัสครับผมแน็กนะครับไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ